คือถ้าเงา
สวัสดีครับ
เจ้าท่า
อยู่ดีๆเครื่องกระโดดตกน้ำนะ
แต่เงาให้
เจอช่างจำเป็น
มันจะปรับแต่เงา
ใส่ปุ๋ยหนักนะ ไปมาลมไปลมมากระโดดลงน้ำเฉยเลย
ปรับแต่เงาถ้ากิเลงตู้เฮ้ย
เจอช่างจำเป็นไม่รู้ว่าจะติดหรือเปล่า เสียเวลาไปเยอะเลย
เสียเวลาไป เสร็จแล้วปกติ
สามสิบนาที
อ่ะ
เอา โอเคตลอกดง
อ๋อ รักเอ้ยเจ้าจ่อตึกจนอ่อนว่าเลย
โอ้
หาอย่างเท่
สาดมันเลย
มันก็เอ้ยเนาะ
โอ้ดาวหัวเทียนหมดเลี้ยงหัวเทียนเช็ดซ้ำ
โอ้
ต้องถอดหัวเทียนมาเช็ดอีกมันน้ำเลย
ชาวบ้านไปแค่งูเลยสนามบัดเลย
น้ำมันเข้านะ น้ำมันเข้าคาบูเลยหัวเทียนเลยโอ
จำนี้เนอะบ่จี้บ่จี้ไรนี่มาว่าจะเจ้าแต่มาบ้านเงือบเซลมาหน่อย
้
จำจับเขา
นี่ ไม่คิดว่ามันจะ
เฮ้หมดเอ้ยข้างนู้นหมดเอ้ย
ไม่คิดว่ามันจะร่วง แบกปุ๋ยมาแล้วก็มาเทใส่แล้ว
ไอ้ชวนโต้ไอ้เตรียมเคยแต่แต่ตัวเองแล้วนี่
เคยไว้บางทีเนี่ยเจ้า
បើវានៅរកផ្លូវទៅបើប្រើមកលេ
แต่ยิ้ม
ញឹមអុយតែមួយរួយលីស្មៅបានតែពេញឯងកាត់អុយតែបានស៊ីថ្ងៃនេះសិនស្អែកសិនថាថ្មី
โอ้ยเกิดหมดโอ้ยเกิดตัวตามอ่ะ
អឺអូទៅហៅចាំមកទេណា
ปุ๋ยเหลือถุงครึ่งนะ
ជួយលីស្មៅគេតិចហេ
แต่เครื่องลงน้ำซะแล้วโอ้
เดี๋ยวបើឃើញមកហើយតាលីមិនយូរច្រើនទេឲ្យតែបានស៊ីគេនេះឲ្យតែមករួយ
ชีวิตบ้านนอกโคกนา หว่านปุ๋ยรอบสอง
តែតែ ស្រួងហើយប៉ុណ្ណា
น้ำก็ไม่มี ทิศนะ หว่านปุ๋ยกี่ถุงเนี่ย
ติดไหม ห้าถุงครับ
ทั้งหมดเลยสิบห้าถุงหว่านคนเดียวเลยโห
ห้าถุงเลย
<laughs> แข็งแรงมากนะครับผม
เสร็จแล้วเนี่ยถ้าเครื่องไม่ เกิดอุบัติเหตุก่อน
แต่เครื่องมันกระโดดลงน้ำก่อน <laughs> อยู่ดีๆเครื่องกระโดดลงน้ำนะครับผมเครื่องมันหนักนะใส่ปุ๋ยไว้นะ ไม่คิดว่ามันจะกระโดด
ติด เรียมเตือนมัดต้องเรียมตรี
ติดแล้วติดแล้วมันจะเร่งขึ้นหรือเปล่าน้ำมันอยู่ในนั้นนะ
ที่เรียบเลยบ้อง ก็บัดอันนี้ตัวมันก็จะหัน
อืม เนี่ยน้ำไอ้ถ้าปิดอันนี้มัน มันไหลไม่ไม่สะดวกนะ
เบิกเบิกเจ็บมันอ้อยเต้เองตอนนี้เสมดะ กี่กรวบมันอ้อย้เวีย
โอ ปัญหาเยอะเหมือนกันนะเนี่ย
มันอ้อยตึกโจเลยเองดะ
หน่อย เวลาฝนเขากันไม่ให้ฝนเนาะ
กันเพลงไงคือปาตึก
เมื่อกี้ติดแล้วดิ
จะรีบไม่ก็ได้เยียบลองเตอร์นะ
ติดแล้วแต่เร่งไม่ขึ้นเนาะ ครับผมคลิปนี้ก็ประมาณนี้เลยครับผม สวัสดีครับ